ทัดดาวร่างทอง กด สิบเจ็ด แต้ม พา PFU ย้ำแค้น Himeji สามต่อหนึ่ง สรุปผลและเจาะลึกการแข่งขันของสาวไทยลีกญี่ปุ่น สิบแปด มกราคม วันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันของแนนทัดดาวจริง ๆ ค่ะ โชว์ฟอร์มทั้งตบบอลเร็วสั้นหน้ากับบล็อกอลังการ พา PFU ย้ำแค้น Himeji ได้สำเร็จ ส่วนคู่ของนุสราและเพียวผลเป็นยังไงมาเจาะลึกกันเลยค่ะ ผลการแข่งขัน PFU Blue Cats เอาชนะ Himeji ไปได้สนุก สาม ต่อ หนึ่ง เซต สอง เกมแรก ทีมเวิร์กของ PFU แข็งแกร่งมาก ทำคะแนนนำ และนำไปก่อน สอง ต่อ ศูนย์ ก่อนที่เซต สาม Himeji จะกลับมาได้ และปาดดิวไปที่ ยี่สิบหก ต่อ ยี่สิบสี่ ตามมาเป็น หนึ่ง ต่อ สอง เซต แต่ก็ทำได้เท่านั้น PFU กลับมาโชว์ฟอร์มเหนือกว่า และเอาชนะในที่สุด สาม ต่อ หนึ่ง เซต นัดนี้แนนทัดดาวทำไป สิบเจ็ด แต้ม รวม สี่ บล็อก นอกจากนี้เอสหลักอย่างวาลเดสทำไป ยี่สิบเอ็ด คะแนน ตบ ยี่สิบ บล็อก หนึ่ง แบกเกมรุกได้อย่างยอดเยี่ยม MVP วันนี้เป็นของลิเบโรของทีม ส่วนบุ๋มบิ๋มวันนี้มีชื่อเป็นสำรอง แต่โค้ชไม่ได้ส่งลงสนามค่ะ น่าจะพักจากเมื่อวานที่ลงมาแล้ว ส่วนตัวแอดมินคิดว่าน้องยังไม่สมบูรณ์ และต้องใช้เวลาซ้อมจูนกับเพื่อนร่วมทีมด้วยค่ะ
มาต่อที่คู่ของคาริยะพบซาก้าค่ะ ผลปรากฏว่าคาริยะวันนี้แกร่ง เอาชนะไปขาดลอย สามต่อ ศูนย์ เซต รูปเกมสูสีกันมาก ผลัดกันนำผลัดกันตาม โดยเฉพาะดิวเดือดเซต สอง ก่อนปิดไปด้วยเสิร์ฟเอสของคัตติโนบีหลังตัวเก่ง ที่สกอร์ สามสิบเอ็ด ต่อ ยี่สิบเก้า และจากฟอร์มที่ร้อนแรงทำให้คัตติโนคว้า MVP ไปครอง ด้วยสถิติโหดๆ ตบ ยี่สิบสาม แต้ม บล็อก สอง เสิร์ฟเอส หนึ่ง แบกเกมรุกอยู่หมัดค่ะ ส่วนสาวไทยคู่นี้เจเจนุสราวันนี้ไม่มีชื่อ พักจากเมื่อวานที่แข่ง ห้า เซต และเตยหัตถยามีชื่อสำรองแต่ไม่ได้ลงสนามเช่นกันค่ะ
ปิดท้ายที่คู่สุดเดือดของอรันมาเร่เพียวไก่ บุกไปเยือนโทเร หลังจากชนะมาเมื่อวาน วันนี้ยังทำได้ดี ในเซตแรกขึ้นนำไปถึง ยี่สิบสี่ ต่อ สิบห้า แล้วปิดไม่ลง โดนโทเรไล่ตาม ห้า คะแนนรวด แต่สุดท้ายปิดไปได้ที่ ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบ แบบลุ้นหนัก จากนั้นผลัดกันได้อีกทีมละเซต มาถึงเซตที่ สี่ ดิวเดือดสุดมัน ก่อนอารันมาเร่เฉือนไปที่ สามสิบ ต่อ ยี่สิบแปด บีบหัวใจกองเชียร์กันเลยค่ะ นัดนี้เพียวทำไป แปด แต้ม ส่วนไก่ สิบสาม แต้ม เป็นบล็อกอลังการถึง แปด แต้มสุดยอดจริง ๆ ค่ะ จากผลล่าสุดตอนนี้ทำให้อารันมาเร่หนีบ๊วยสำเร็จ แซงโทเรขึ้นมาอยู่ที่ สิบสาม ซาก้าที่ สอง PFU ที่ สี่ Himeji ที่ ห้า และคาริยะที่ แปด ยังอยู่ในเส้นทางเพลย์ออฟ ส่วนผู้นำเหนียวแน่นมาก NEC เหมือนเดิม แล้วกลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ